สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่แล้วรายการคนต้นแบบได้นำเสนอเรื่องราวของพระประพนพัฒน์จิรธรรมโมแห่งวัดคำประมงจังหวัดสกลนคร ผู้ก่อตั้งอโรคยาสารสถานที่พักพิงสุดท้ายของผู้ป่วยมะเร็งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยหลวงตามีปณิธานอันแน่วแน่ที่จะเยียวยาผู้ป่วยด้วยการแพทย์แบบองค์รวมใช้สมุนไพรไทยควบคู่กับการทำสมาธิบำบัดซึ่งเป็นวิธีการที่หลวงตาได้ศึกษาและปฏิบัติจากประสบการณ์ชีวิตที่เคยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกมาก่อนแต่ยังมีลมหายใจอยู่ได้ด้วยพุทธธรรมบำบัด อโรคยาสารแห่งนี้จึงเป็นสถานที่แห่งการอุทิศตนของหลวงตาซึ่งปัจจุบันไม่แตกต่างจากหมู่บ้านทั่วไปเพราะมีทั้งผู้ป่วยและญาติมาพักพิงเพื่อรักษาอาการป่วยตามแนวทางของหลวงตาเริ่มจากการสารภาพบาปเพื่อคลายปมในใจของผู้ป่วยไปจนถึงการดูแลผู้ป่วยในวาระสุดท้ายของชีวิต
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
อยากจะให้หลวงหลวงตาอธิบายนิดนึงค่ะว่าที่ว่าแตกต่างเนี่ยต้องรักษาแบบไหนบ้างเห็นว่าอาจจะมีการฝังเข็มกินยาสมุนไพร
อ่าอย่างคือเฉพาะโรคไงอย่างเช่นว่า
อะไร ต้องแบบไหนคะหลวงตา
สมมติสมมติมะเร็งมดลูกเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ยาอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามดลูกมันเป็นภายในบางทีเราก็ต้องใช้ยาสมุนไพรให้ลมอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องจัดเป็นเฉพาะเคสไปอย่างตับเนี่ยมันก็ต้องเป็นหมู่เป็นหมวดยาของตับที่จะต้องจัดให้เขานะอย่างเช่นเอาหมอกบวายมาผสมผสานกันอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
นะก็ขอบมะเร็งตับตับมันก็จะมาพร้อมกับความเหลืองมาพร้อมกับความเครียดมาเพราะว่านอนไม่หลับมันก็ต้องมีกลุ่มยาจัดให้เขาว่าต้องให้นอนหลับไม่ให้เครียด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะแล้วแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันก็จะว่ากันไปเอามะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมมะเร็งอะไรมันก็จะต้องมียาตัวนี้ลดก้อนให้ยุบก้อนลงอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยมัน
โอ้โห โอ้โหหลวงตา
มันละเอียดมากมายอ่ะ
หลวงตาศึกษามาได้ยังไงคะจนเยอะขนาดนี้แยกประเภท
อ้าว อ้าวก็มันต้องสามพันเคส <laughs> บางทีมองหน้าก็รู้ว่านี่มันเป็นมะเร็งอะไร
อื
<laughs> รู้เลยนะเหมือนกับมีมีมีเซนส์ของมันไง
ม ค่ะ
มีเซนส์เหมือนเราเตะบอลเนี่ย
อืม
ถ้าเราชำนาญแล้วก็สับหลอกสับขาอะไรต่ออะไรยิงประตูเข้าคู่ต่อสู้ถ้ายิงประตูเข้าประดับแพ้ก็เรียก
อือฮึ
target zone เป็น zone เป้าหมายที่เรายิงเข้าไปตรงจุดตรงเป้าพอดี
อือฮึ
อืมอืม
ต้องมีวินัยในการกินยาตามที่
อ่าใช่ใช่
ตามที่หลวงตาบอกด้วย
ใช่ต้องต้องบอกเขาเป็น step by step ว่าวิธีกินนะวิธีกินตอนนี้เวลาเช้าตื่นตื่นนอนแล้วกินยาตัวนี้
ค่ะ อืม
ก่อนก่อนจะนอนต้องใช้ยาตัวนี้อะไรเราก็ต้องอธิบายเป็นรายละเอียดให้คนไข้ถ้าคนไข้เขาปฏิบัติได้มันก็จะดี
อือฮึ
สำหรับตัวเขาเองถ้าเขาปฏิบัติไม่ได้หรือเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดไปมันก็เขาก็ได้รับกรรมเขาเอง
ค่ะ อือ
หรือบางคนมันไม่รับยาแล้วเงี้ย
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะทำไงนะก็ได้แต่ให้ทางใจคือธรรมะ
อืม
เพราะว่าร่างกายมันปฏิเสธหมดแล้ว ข้างในมันไม่ยอมรับอะไรกินอ้วกกินอ้วกกินอ้วกหมดเลย
ค่ะ มี มีกรณีอย่างนี้ด้วยที่มา
อ่า มีมีมะเร็งระยะสุดท้ายมี
ค่ะ
แต่ก็จะให้พุทโธเขาจนกระทั่งสวดมนต์ก็ค่อยๆไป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 จนกระทั่งไปอย่างสงบ ไป
เป็นคล้าย ๆ กับว่าให้เขาได้เตรียมตัวเองเตรียมความพร้อมของตัวเองก่อนที่จะ
เตรียมพร้อมใช่ ทั้งญาติทั้งตัวเขาครอบครัวเขาใช่ใช่ใช่
ก่อนที่จะตาย อืม
มีมีการสวดมนต์การการทำสมาธิ ข้างๆผู้ป่วย
ค่ะ
แล้วผู้ป่วยก็จะไปอย่างดีแล้วก็ความพร้อมที่นี่
ลักษณะท่าทีของชายวัย ห้าสิบเจ็ด ปีผู้นี้ไม่แตกต่างจากคนปกติทั่วไป เขาเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ และเลือกการรักษาในอโรคยาสารเป็นหนทางสุดท้ายของชีวิต
เจอที่ตับ สี่ห้าจุด แต่มันเพิ่งที่ตับมันเพิ่งจะเล็กๆไม่ใหญ่ มันกระจายไปเมื่อไหร่เราไม่รู้ตัว
แล้วรักษาอยู่นานไหมคะ หลังจากนั้น
ก็พอวันที่สองเขาไปฟังผลที่รามาไง
ค่ะ
วันที่สองไปฟังผลแล้วก็ ก็ตัดสินใจแล้วว่าคือตั้งใจตั้งแต่รู้ว่าไปก้อนเนื้อตั้งแต่โรงพยาบาลบางโพแล้วว่าต้องมาที่นี่ไง
อืม
ก็คิดว่ามารักษาด้วยแล้วมาปฏิบัติธรรมด้วย ก็มีเหตุผลแค่นั้น
รู้จักวัดนี้ได้ยังไงคะ
ก็รู้จักทางทีวีนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าช่องไหน
ค่ะ
รู้จักมาหลายปีแล้วไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมา
ค่ะ
เป็น <laughs> ต้องมาเป็นเองอ่ะมันคือสิ่งแวดล้อมมันดีนะ
ค่ะ
อากาศดีสิ่งแวดล้อมดีช่วยได้เยอะ ถ้าออกไปนอกก็อีกแน่นะ ไม่ว่าเพราะเราเคยสูบบุหรี่ดื่มเบียร์อะไรเงี้ยใช่ไหมอย่างน้อยเลยบุหรี่กลัวจะ อดใจไม่ได้อะไรเงี้ยก็อยู่ที่นี่ก็เลิกสูบหมด ก็ต้องเลิกหมดปล่อยหมด
อือฮึ
มันต้องปฏิบัติจริงๆอยู่นอกกลัวจะทำไม่ได้อย่างนี้
เหมือนเป็นชีวิตใหม่ไหมพี่ มันแตกต่าง
มันดีกับมันดีกับดีอ่ะ <laughs> มันดีมันดีสองอย่างดีกับดีมันดีหมดเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยเลย ก็คิดอยู่นะก็บอกกับเมียว่าอืมถึงเรา เราเป็นอย่างนี้แล้วนะทำใจถึงจะตายแล้ว ขาดอยู่อย่างเดียวคือปฏิบัติธรรม ก็ตั้งใจมา ตั้งใจมาปฏิบัติธรรม แล้วก็รักษาไปด้วย
อาหารที่ปรุงจากผักปลอดสารพิษไม่เน้นเนื้อสัตว์หรือวัตถุกันเสียปรุงรสให้ผู้ป่วยรับประทานอย่างเคร่งครัดเป็นหน้าที่ของญาติผู้ป่วยทำให้บริเวณโดยรอบของบ้านพักทุกหลังปลูกผักปลอดสารพิษไว้รับประทานเอง ไพโรจน์เรืองอยู่ชาวจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้ป่วยมะเร็งตับระยะสุดท้ายที่เดินทางมารักษาตัวโดยมีภรรยาที่ดูแลและให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดภายในบ้านดินหลังนี้
เราเป็นอะไรยังไง
คือคือทางหมอไม่ระบุนะครับว่าเราเป็นโรคอะไรไม่ยอมบอก แต่ทีนี้ ด้วยความที่เราก็รักษาตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าทำไมเราต้องบอกเป็นโน่นเป็นนี่คราวนี้หมอก็ตรวจเริ่มตรวจตั้งแต่วันแรกเลยนะก็ตรวจ ทั้งไตรกลีเซอไรด์ทั้งเอนไซม์ทั้งแคลเซียมทั้งเลือดทั้งปอดทั้งตับคือตรวจหมดเลย ตรวจหัวใจตรวจอะไรปรากฏว่า คุณหมอก็ตรวจเจอบอกว่า คุณเหมือนเป็นตับโตนะ
อืม
เฮ้ยเราก็ตกใจให้อยู่ๆเราไม่เคยเป็นอะไรนี่หว่า คือไม่เคยเป็นไม่เคยป่วยสักทีนะ ก็จนกระทั่งคุณหมอ บอกว่าอยากตรวจต่อ คือคือคุณหมออยากจะตรวจต่อว่าคือคือเหมือนแบบ
หาสาเหตุอีก
หาสาเหตุอีกเลยก็เลยบอกว่าถามคุณหมอว่าค่าใช้จ่ายสูงไหม คุณหมอบอกก็เป็นหมื่นอยู่นะบอกอ้าวโอเคงั้นตรวจเลย
อืม
ก็ปรากฏตรวจต่อตรวจต่อก็เจอที่ลำไส้อีกแต่นี้ให้หมอทางเฉพาะทางตรวจ ตรวจก็ที่ว่านอนแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาลก็นอนอยู่สามวัน คุณหมอก็ได้แต่ตรวจแล้วก็ ส่องกล้องเข้าไปตัดเนื้อเยื่อออกมา ทางหมอของโรงพยาบาลกรุงเทพก็ส่งผมมาที่โรงพยาบาล นครราชสีมา มหาราช ก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลพอมาที่โรงพยาบาลนี้อีก ก็โรงพยาบาลนี้สั่งแอดมิทอีกสั่งนอนอีก ก็นอน ตั้งแต่วันที่วันที่ ยี่สิบแปดจนถึงวันที่เจ็ด
โอ้
แต่คุณหมอก็ไม่ได้ให้ยาอะไรเลยนะโดยที่ไม่ได้ให้ยาอะไรเลย
คือนอนดูอาการเฉย
ก็ คือนอนดูอาการเฉยๆแล้วก็ส่องกล้องผมรอบหนึ่ง ส่องกล้องอีกรอบหนึ่ง ก็โดยที่ไม่ได้อะไรคราวนี้ พอเห็นทั้งพี่สาวเขา ทำงานอยู่สาธารณสุขอยู่ที่ ทำงานอยู่สาธารณสุขอยู่ที่นครสวรรค์ นะเพราะผมเป็นคนอุทัย
อืม
อยู่ที่นครสวรรค์ ก็ ด้วยความเขาเป็นห่วงนะเขาบอกว่าเออมี มีที่เนี่ยมีเพื่อนเขาเคยมารักษา แล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จ คราวนี้เราก็เอ๊ะเราไม่เคยรักษาแบบนี้นี่หว่าจะมาหรือไม่มาไม่รู้
ๆ
พี่สาวเลยว่าต้องลองไปดูลองเสี่ยงลองวัดดวงดูพอมา ก็มาตั้งแต่วันที่สิบวันที่สิบมา วันที่สิบมาก็ ก็มาเจอหลวงตาก็ถือว่าประทับใจอ่ะคือแบบ ตายไม่เสียชาติเกิดอ่ะมาเจอหลวงตาเนี่ยมีคือมีแต่มีแกมีแต่ให้อ่ะ ให้อย่างเดียวคำพูดแกบางทีฟังก็แทบร้องไห้นะ คือหนึ่งแกเป็นคนที่ใจดี พูดจาดีให้กำลังใจดีทุกเรื่อง แล้วมาถึงปุ๊บผมก็ได้ยากินเลยพอได้ยากินวันแรกมันก็รู้สึก เออได้ถ่ายได้ ภายในเหมือนล้างพิษอะไรออกมาอะไรประมาณเนี้ย ก็รู้สึกเออร่างกายเราเหมือนมันดีขึ้น ก็นั่นแหละกินยามาตั้งแต่วันที่สิบจนถึงปัจจุบันนี้ก็ รู้สึกก็ ตอนนี้อาการเหนื่อยยังมีอยู่แต่ว่าก็ยังเดินได้อะไรได้เดินเหินอะไรก็ได้
ดีกว่า
แต่ดีกว่าอยู่โรงพยาบาลไม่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 ได้กินยาอะไรเลยสักเม็ดเดียว ไม่ได้เลยเลย
ทั้งผู้ป่วยและญาติที่เดินทางมาพักพิงในอโรคยาสารต่างได้รับความสุขทางใจ หลายคนผันตัวเองมาเป็นจิตอาสา ช่วยดูแลผู้ป่วยไร้ญาติอย่างเต็มใจ โดยมีหลวงตาเท่านั้นที่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย ซึ่งส่วนใหญ่มาจากเงินบริจาคของผู้ใจบุญ ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามพุทธธรรมบำบัดในอโรคยาสารแห่งวัดคำประมงกันต่อค่ะ